สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
เอออ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนละกันครับเริ่มจากด้านนู้นข้างพี่เอกก่อนครับ
ค่ะ
ใบไผ่ค่ะ
พี่ใบไผ่
พี่ใบไผ่ชื่อน่ารักมากมา
แล้วก็
ครูปุ๊กค่ะ
ครูปุ๊กครับ แล้วก็
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มแหมคราวที่แล้วพี่จิ๋มก็มา
พี่จิ๋มเจ้าเก่าของเราเจ้าเดิม
ครับ
มาประจำเลย
สูตรเด็ดเจ้าเดิมครับ
ครับ
อร่อยแน่นอนเจ้านี้
อร่อยแน่นอนอ่ะมาพูดถึงเรื่องที่ประทับใจบ้างคราวที่แล้วเนี่ยเราก็แฉกันไปแต่ละคนแตกต่างกัน
ครับ
อย่างพี่เอกเนี่ยก็โอ้โห ไปเมืองนอกอกหักก็เลยไปเมืองนอกขัดล้าง
ไม่ ไม่ เราเราบอกว่าเราจะเราจะไม่พูดแล้วเราจะพูดถึงความประทับใจเรื่องอกหักแล้วหนีไปต่างประเทศเราไม่ยุ่งแล้วไม่แตะแล้ว
อ๋อไม่พูด อ๋อ ทำไมมันจำอยู่
พูดซะจบเลย
เรื่องนี้จะจำดีดี
พูดหมดแล้ว
ให้ใครเป็นคนเมาส์ดีคะพี่เอกพี่ใบไผ่เนาะ
นี่แหละพี่ใบไผ่แหละข้างๆเลยอ่ะเป็นไงครับประทับใจอะไรกับพี่เอกครับ
ประทับใจพี่เอก
อย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่ง
ยังยัง
เสียงพี่เขาตื่นเต้นอยู่พี่จ๊ะ
เออ
ก็คือล่าสุดอะค่ะพี่เอกไปอเมริกา
อืม
แล้วก็คือไม่ลืมแฟนคลับกลับมาซื้อลิปสติกให้ แต่คืออยากรู้ว่าพี่เอกเลือกลิปสติก
เป็น
ได้ยังไงใช่
สาวไทยช่วยเลือกหรือ
มีคนช่วยเลือกหรือเปล่า
เด็กๆผมก็ชอบเอาของแม่ของ
นะ
ส้นสูงใส่ด้วย
เล่นตัวเอง
ซื้อลิปสติกมาฝาก
ก็จะมีเรื่องของผมเกี่ยวกับการไปต่างประเทศ
ครับผม
มันมีความของจองไงของจอง
อ๋อโอเคโอเค ก็เห็นว่ามันมันสีสวยดีครับ แล้วก็ที่นู่นก็มันก็จะมีให้เลือกเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าอะไรน่าจะเหมาะกับกับแฟนคลับหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ขนไม่ยากด้วยลิปสติกก็เป็นอะไรที่กระทัดรัด
ครับ
อ่าเวลาแบบกลับมาจะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
หิ้วแบกกันมาเยอะอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่ที่ที่เหมาะกับ
อืม
ที่เหมาะกับเขา
เวลาเขาเวลาเขาก็เอ่อหมายถึงเวลาเขามาเชียร์เราเขาก็จะใส่มา
อ่ะแล้วแฟนคลับผู้ชายอ่ะ
สีก็จะจำได้ว่าคนนี้เอาสีนี้สีนี้ไปอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มหลายคนมาเริ่มคือเริ่มใช้กันมากขึ้นก็เริ่มเริ่มเริ่มเอ๊ะสับสนว่าเอ๊ะอันนี้ของอะไรหรือเปล่าอะไรนี้ก็เริ่มไม่กล้าทักแล้วหลังๆแต่ก็ดีใจครับที่แบบเขาพอเราให้เขาแล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็ใช้เขาก็ทามาดูเราตลอด
อ่ะพี่เอกผ่านไปแล้ว
ครับ
ต่ออีกคนนึงแล้วกันค่ะ
อีกคนนึงต่อด้วยพี่เจละกันใกล้ๆกันข้างหลัง
อืมอ่ะถามครูปุ๊กค่ะ มีอะไรที่ประทับใจในตัวของพี่เจบ้าง
ถ้าไม่มีไม่ต้องพูดนะ
โอเคงั้นผ่านต่อคนต่อไปเลย
อ่ะนั้นต่อ
ก็คือพี่เจเนี่ยจะเป็นคนที่รู้เส้นทางทุกอย่างดีมาก
อืม
แล้วก็อธิบายเส้นทางทุกอย่างได้ดีเวลาจะไปไหน
เหมือนผมเหมือน
ที่สุดในวงเลย ยกเว้น ยกเว้นคุณหนุ่มคนนั้นนะคะ แล้วคราวนี้
อย่าไปคุยเรื่อง
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะตามไปเชียร์ที่ไหนเนี่ยเราสามารถปรึกษาพี่เจได้
อ่า
แล้วขากลับพี่เจก็ยังใจดีอีก ถ้าแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆ ก็สามารถติดรถกลับบ้านได้ด้วย
น่า
เอาอย่างนี้แฟนคลับหลาย ๆ คนน่ะยืมรถพี่เจกลับก็ได้
หลังคาหลังคามีหลังคา
ก็ผัดผัดกันค่ะคนละวันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เป็นคนมีน้ำใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เจเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาถ่ายรูปกับแฟนคลับก็คือจะใกล้ชิดสนิทเป็นกันเองค่ะ
ไม่ถือเนื้อถือตัว
ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยไม่ว่าจะแบบว่า
ถือตัวดีกว่า
เรียกว่าขนาดนั้นเลย
ไม่ถือเนื้อถือตัวแต่ถึงเนื้อถึงตัว
เออ
เรา
ไม่ถือเนื้อถือตัวแต่เจถือโอกาสครับผม
คือถามหน่อยพี่เห็นเขาชมเนี่ยพี่เกิดความรู้สึกอิจฉารู้สึกแบบทำไมอะคะมันเป็นยังไงพี่เปา
คุณนั่นแหละ
คือคือถ้าสนิทกันแล้วนี่คือสามารถแบบว่าทุกส่วนได้
ครูปุ๊กพูดอย่างนี้ครูปุ๊กพูดมาเลยดีกว่าครูปุ๊ก
ก็แขนแขนแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนไหนที่อวบๆนิดนึงพี่เจก็จะชอบเช็คเช็คความหนาแน่นตรงนั้น
เช็คความหนาแน่น
เช็คความหนาแน่น
เออก็ไม่
ใช่ค่ะเขาชอบเช็ค
ล่าสุดไปงานโรงเรียนหญิงล้วนมาครับพี่เจแบบอย่างนี้เลย
โอ้โหทำท่าด้วย
แล้วมีแววตาด้วยนะคะมีแววตาด้วยไม่ใช่แค่
คือผมชอบผู้หญิงรูปร่างค่อนข้างมีเนื้อนิดนึง
ครับ
ไม่ค่อยชอบเห็นแบบน้องอย่างเงี้ยที่เขามีเนื้อมีเนี่ย
ไปไผ่บอกหนูโดนบ่อย
เออแบบมีเนื้อหน่อยเงี้ยก็ไปเล่นเขาไปอะไร
ใช่แต่ว่าแต่ว่าสุภาพนะคะไม่ได้แบบว่า
ฮะ
ใช่
ไม่ได้มาแบบ
ไม่ได้มาแบบว่าแววตาอะไรอย่างนี้แบบก็
แย่เขาอะไร
เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะ
อย่างอย่างหน่อยแน่นี่ใช้ได้ไหมครับแบบ ได้ไหมได้ไหม
ดูหน้า
อะไร
อะ
นี่เดี๋ยวฮักแล้วเนี่ยเป็นเดี๋ยวฮัก
ไม่เหมือนเขี้ยวเหรอ
หนูไม่ได้เรียกว่าไอ้นี่เขาไม่เรียกเจ้าเนื้อเขาเรียกว่ามีกินมีใช้
เติมพี่เจนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
แฟนคลับไม่สวยเวลาถ่ายรูปค่ะต้องเดินหาแสง
หาแสง
ว่าแสงตรงไหนสวย
แล้วก็พี่เจเขาเป็นคนที่ตามแฟชั่นตลอดเนี่ยค่ะเขาก็จะดูแบบว่า
แฟชั่นไปถึงไหนเขาก็จะคอยตามหลังตลอดเวลา
เขาก็จะวิ่งตามตลอดเขาจะรู้ว่าเออ act นี้มุมนี้ท่านี้อะไรอย่างนี้เป็นคน create ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อุ้ยดูมีคนเป็นผู้ชายมีแต่ข้อดีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเออเดี๋ยวว่างๆซื้อบัวลอยมาฝากนะ อ้าวพี่จักบ้างดีกว่า
พี่จักคนสุดท้ายได้ไหมคะต้องเก็บเอาไว้คนนี้
ดีค่ะ
โอเคโอเค
ดู
ถูกต้อง
เดี่ยวเลย
ถูกต้องเลย
เอออ่ะงั้นพี่เปาก่อน
เราจบรายการแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ยัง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 อ่ะพี่เปาก่อนละกันครับ
พี่เปาเนี่ยประทับใจค่ะเพราะว่าพี่เปาจะมีความเป็นกันเองสูงมากก็คือตั้งไลน์ค่ะ girl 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 gang Season Five girl gang แล้วในนั้นก็จะมีแต่สาวๆแล้วก็คุยกันถาม
กันหนิง
สุขดิบแล้วก็มีแบบสอนทะลึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
น้องๆสอนคำผวนอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อว่าอะไรนะ Season Five Girl Gang girl group
เป็นกรุ๊ปไลน์เป็นกรุ๊ปไลน์
กรุ๊ปไลน์
เป็นไลน์กรุ๊ปครับผม
เป็นคนอารมณ์ดีขัน
ครับถ้าใครหน้าตาดีเข้ากรุ๊ปมาก็เดี๋ยว add ส่วนตัวไปอีกทีหนึ่ง
อะไรอย่างนี้
ใช้วิธีเดียวกันเลยอ่ะไม่ใช้วิธีเดียวกับจักเลย
โอ้เอกโมเดลลิ่งก็พูดไป
เอกโมเดลลิ่ง
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือพี่เปาก็จะเป็นคนคอยห่วงใยค่ะก็คืออย่างลูกลูกพี่เล่าให้ฟังว่าลูกพี่อ่ะป่วยพี่เปาก็แบบคอยถามอ่ะรู้ว่าจำได้ว่าวันนี้ต้องหาหมอนะก็จะไลน์มาถามแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวประทับใจมาก
เห็นแบบนี้ใครจะรู้ว่าผู้ชายแบบว่าดู แบบไว้หนวดไว้เคราจะเป็นคนละเอียดอ่อน และแถมยังมีความรับผิดชอบดูแลโซเชียลด้วย
ใช่
เอออ่ะพูดพูดไปเถอะคนนั้นมีมีไม่มีอะไรดีหรอกเชื่อดิไม่นั่งกัดคนอื่นเขาอย่างเดียว
นี่ไม่มีใครนั่งข้างๆเลยนะครับ
เนี่ยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยกิติมศักดิ์เลย
ยกให้พี่จิ๋มแล้วกันครับ
พี่จักเนี่ยนะต้องขอบคุณรายการบุรีรมย์ครั้งที่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ออกรายการวันนั้นไป ตั้งแต่นั้นนะพี่จักไม่หนีกลับเร็วเลยค่ะ อยู่ตลอดนี่เนี่ย
มีใครรู้ป่ะครับว่าพี่จักกลับเร็วก่อนหน้าที่จะมาออกรายการเรา
จริงๆผมไม่เคยกลับเร็วเลยนะผมเข้าใจทุกคนอาจจะเข้าใจผิดไปเอง
โอ้ครับ
นะฮะ
คือกลับไม่ถึงบ้านไง
เ
เดี๋ยวแวะนู่นแวะนี่
โยนให้ปั๊บนี่เตรียมเลยโจมตีเลย
ใจจริง
ๆวงเดียวกันเปล่าวะเนี่ย
ไปแวะซื้อของพวกทำพวกผัก
พูดจริงนะอย่าขยี้เลยขยี้ไงก็ดูไม่ดีหรอก
แต่แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
น่ารักค่ะตอนนี้
อันนี้อยู่อยู่นานอยู่อยู่ยาว
ไม่ค่อยแวะแล้วก็คือกลับบ้านดิ่งตรงกลับบ้าน
รู้ไหมว่าทำไมถึงอยู่นานขึ้น
ครับ
รอยเจจัดแสงเนี่ยครับ
โอ้
ไม่ได้ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
จัดแสงอยู่มัดไฟอยู่นู่น
เป็นความผิดพี่เจเลยอ่ะที่พี่จักกลับบ้านช้า
ใช่ไม่น่าเลย
ไม่พี่ท็อปแต่เหมือนแบบคนอื่นนะเขาจะมีอะไรแบบเสริมขึ้นมาที่เราไม่เคยรู้ไงแต่นี่คือเหมือนแบบพัฒนาพัฒนาตัวเองในทางที่ดีขึ้นแต่ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นไปกว่านี้
มีค่ะมีอีกเรื่องนึงพี่พี่จ้าจะเป็นคนดูแลสุขภาพแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับเนี่ยสุขภาพดีก็จะแบบชวนไปปั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าละดูแบบว่า
สูบยางสูบยาให้ดูยางกันมา
สูบยา
นั่นสูบยานั่นสูบยา
ไม่ต้องเออภาพลักษณ์เราจะดีเพราะพี่เปานี่แหละนะครับ
โอเคอ่ะสรุปว่าพี่พี่จั๊กคือข้อดีตอนนี้คือไม่กลับบ้านเร็วแล้วนะครับ
แล้วก็ข้อดีดูยังไงช้า
อีกหนึ่งอย่างคือชอบปั่นจักรยาน
ออกกำลังกาย
เป็นความประทับใจของพี่จั๊ก
มันเป็นเรื่องแปลกมากคนปั่นจักรยานเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเต็มบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองใครเขาก็ปั่นกัน
โอเคอ่ะพี่จั๊ก
ทำไมจังหวะแปลกๆขนาดนั้นนะ
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
คือพยายามแล้วผมขอโทษพี่
ไม่เป็นไรครับ
ได้เท่านี้อยากได้เหมือนกันแต่
เอานับตั้งแต่คราวที่แล้วจนถึงวันนี้ชีวิตผมก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่เลย
เรื่องหนึ่งพี่จั๊กนี่ยกให้เป็นหัวหน้าคณะตลกสีสันไฟนะคะ
มุกเยอะมากแกนนำในการ
เวลาแบบอยู่ร่วมร่วมกันอย่างเงี้ยแบบโหฮาท้องแข็งนะคะ
คือมุกเยอะมากแต่ที่จริงออกไปไม่รู้มีคุณภาพหรือเปล่านะ
คือความตลกเนี่ยกับความเอ่อกวนเนี่ยมันมาใกล้ๆกันอยู่นะคะมันมีเลยอะเออแต่ก็เอาน่ารักแหละ
นี่ทุกคนเกลียดอะไรผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่นี่ครับนั่งคนเดียวเนี่ย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวเรามี meeting ที่กำลังจะเกิด
ใช่
ขึ้นด้วย
เป็นเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเราจะมีเป็น fan meeting นะครับที่เราจะไปพบปะเป็นกิจกรรมที่ที่ไม่ได้มีมานานแล้วนะครับก็
ตั้งแต่น้ำท่วม
ถือโอกาสว่าในโอกาสที่ย้ายมาอยู่กับที่ใหม่นะครับที่ V Record ก็เลยอยากจะทำอะไรที่เหมือนกันตอบแทนแล้วก็อยากจะ ใช้โอกาสใกล้ชิดกับ
ใกล้ชิดกันสนิทสนม
แฟนๆแล้วก็มีกิจกรรมทำด้วยกันนะครับ ก็ เอ่อยังไงถ้าถ้าใครสนใจนะครับ ติดตามได้ในแฟนเพจของพวกเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซีซั่นไฟว์ แบนด์ นะครับเอ่อตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ
อืม
ก็รีบๆหน่อยแล้วกันนะครับครับ สถานที่ก็คือที่ ยามาฮ่ารัชดานะครับเอ่อชั้นใต้ดินอาคารฟอร์จูนนะครับ